วันนี้รจนา มาดูผลงานเท้าเงาะนะคะ ก็ไม่ได้มาดูสวนมะขามนานมากนะคะ นานมากจริงๆนะคะ เรามาถ่ายรูปคู่กับหนอนดีกว่า มีหนอนหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ ก็ออกดอกแล้วนะคะ ดอกก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่า ด้วยสภาพอากาศแล้วนะคะ มันจะรอด สักแค่ไหนนะคะ โอ้ตอนนี้มันก็เริ่มแล้วนะคะ นี่ดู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 นี่เห็นละเห็นละเห็นละนี่นี่ อย่างนี้ถือว่า เริ่มเป็นฝักนิดๆดูใกล้ๆเลย นะ นี่เห็นไหม นี่ ดูระยะเผาขนเลยนะคะ นี่นี่เอาไหม นี่ถือว่า มันก็จะรอดบ้างนะ <laughs> นะคะมะขามนะคะ นี่แหละความสุขของเกษตรกรนะคะ มาเดินดูสวนมะขามก็ไม่ได้มานานมากนะคะ เดี๋ยว